สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ครูชื่อครูสิริรัชนีกร เวียงวะไล สอนวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการกรอกแบบรายการนะคะ เมื่อวานนี้เรียนใบฝากเงินใช่ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนใบถอนเงิน ไปที่ธนาคารเดียวกันนะคะ นักเรียนก็จำได้ไหมคะ เมื่อวานนี้ฝากกี่บาทคะ 2,000 บาทใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราต้องการถอนเพียงแค่ 500 บาท เวลานักเรียนกรอกลงไป นักเรียนก็ กรอกให้ชัดเจนดัง ตัวอย่างนะคะ ตัวเลขให้ชัดเจนค่ะ ตกไปตัวหนึ่งเราก็ ถอนไม่ได้ อย่างเช่นเราต้องการ 500 บาท แต่เราใส่จำนวนตัวเลขศูนย์เนี่ยตั้ง 3 ตัวก็ไม่ได้ ดังนั้นเพียงแค่2จำนวนเท่านั้นเป็น 500 บาทใช่ไหมคะ ดังนั้นก็ต้องกรอกให้ถูกต้อง ไปที่ธนาคาร เขาก็จะอนุมัติให้เราถอนได้นะคะ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวเราไป เรียนกันนะคะนักเรียนก็เตรียมนำสมุดขึ้นมาได้เลยนะคะ พร้อมกับหนังสือพวนะคะ ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวเราเจอกัน ค่ะ ค่ะ เรามาเรียนเกี่ยวกับการกรอกแบบรายการใบถอนเงินนะคะนักเรียนเปิดหนังสือหน้า 131 กับ 132 เตรียมมาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนดูในข้อที่ 3 ใหญ่ข้างล่างนะคะ ศึกษาดูว่าใบถอนเงินนะคะ จากนั้นเราก็ตอบคำถามไปทีละข้อ ตามคุณครูนะคะลองอ่านในใจแล้วก็ ตอบพร้อมๆกันนะคะ แล้วกรอกข้อมูลลงในแบบรายการในหน้า 132 โดยสมมุติรายละเอียดต่างๆตามความเหมาะสมแต่ให้ตรงกับใบฝากเงินที่เมื่อวานเราเรียนไปนะคะ อย่างเช่น ถ้านักเรียนต้องการถอนเงินจำนวน 500 บาท จากบัญชีที่เปิดไว้กับธนาคารออมสินใช่ไหมคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะตอบคำถาม หน้า 131 ดูนะคะ ข้อ 3.1 ตั้งใจนะคะ บัญชีของนักเรียนเป็นบัญชีประเภทใด นักเรียนก็เขียนให้ตรงกับใบฝากเงิน ซึ่งใบฝากเงินเมื่อวานนี้เผื่อเรียกใช่ไหมคะ ดังนั้นเราก็เขียนเผื่อเรียกเช่นกัน แล้วก็ตอบคำถามลงใน แบบฟอร์มในหน้า 132 โดยการเช็คถูกตรงคำว่าเผื่อเรียกนะคะ ของแบบรายการ ใบถอนเงินนะคะ ข้อต่อไป 3.2 นักเรียนจะถอนเงินเป็นเงินสดหรือเงินโอนเช็ค นะคะ เมื่อวานเราเป็นเงินสดฝากวันนี้เราคงเป็นเงินสดเช่นกันเพราะเราไปที่ธนาคาร นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายถูกลงในแบบรายการเช่นเดียวกัน นะคะ เรียบร้อยแล้ว ข้อ 3.3 นักเรียนจะถอนเงินจากบัญชีซึ่งเปิดที่สำนักงาน สาขาใด อย่างเมื่อวานนี้ใบฝากเงินสาขาเวียงป่าเป้าแล้วก็ใส่ไปสาขาเวียงป่าเป้า ถ้าเมื่อวานนี้เป็นสาขาวังเหนือเราก็เขียนวันนี้สาขาวังเหนือนะคะให้ตรงกัน กับใบฝากเงินนะคะเข้าใจนะคะ หน้าต่อไป132ข้อที่ 3.4 นักเรียนไปถอนวัน เงินวันไหนนะคะวันใด เราก็ไปถอนวันนี้ใช่ไหมคะ10เท่าไหร่18ใช่ไหมคะ18หรือเท่าไหร่17 18 19ค่ะ นักเรียนก็ไปถอนวันนี้19มกราคม2565เห็นไหมคะ ต่อไป 3.5 ชื่อของบัญชีคือใครชื่อเจ้าของบัญชีคือใคร นั่นคือตัวเราเอง ตรงกับใบฝากเงินก็เด็กชายเด็กหญิงนามสกุลให้ชัดเจนนะคะเขียนในช่อง ของชื่อบัญชีของแบบรายการข้างล่างเห็นไหมคะใบถอนเงินเขียนให้ชัดเจนนะคะ ข้อ 3.6 เลขที่บัญชีของนักเรียนคือเลขที่ใดก็ให้ตรงกับใบฝากเงินเช่นกันที่เราเขียนไปเมื่อวานนี้ใช่ไหมคะเราให้มันตรงกันตัวเลขอย่าให้ตกหล่นเลยนะคะ มีกี่จำนวนก็เช็คดูให้ชัดเจน ข้อต่อไป 3.7 นักเรียนต้องการถอนเงินจำนวนเท่าไหร่นี่ก็สำคัญมาก กรอกลงไปให้ถูกต้อง500 บาทเขียนให้ถูกต้องนะคะ ส่วนในใบถอนเงินในแบบรายการถอนเงินนั้นเขียนเป็นตัวหนังสือ ด้านซ้ายมือด้านขวามือก็เป็นตัวเลขไทยก็ได้อาหรับิกก็ได้ให้ชัดเจน ข้อต่อไป 3.8 เมื่อ ตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือที่อ่านได้ชัดเจนลงในช่องเจ้าของบัญชีเห็นไหมคะใบถอนเงินข้างล่างลายมือชื่อเจ้าของบัญชีเด็กชาย อะไรเด็กหญิงอะไรนามสกุลให้ชัดเจน พร้อมกับผู้รับเงินให้ชัดเจนเขียนให้ถูกต้องด้วยตัวบรรจง นะคะแล้วก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ ธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะ ไปรับเงินได้อย่างถูกต้องค่ะนักเรียนก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งทั้งใบแบบรายการแบบกรอกใบรายการให้ถูกต้องนะคะใบถอนเงิน ให้ตรงกับ ตัวเลขที่เราเขียนลงไปต้องการในหน้า131กับ132ให้ตรงกันให้เรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนลองฝึกทำแบบฝึกหัดเมื่อกี้เราทำพร้อมกันใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ให้ทำแบบฝึกหัดโดยการนำสมุดขึ้นมาเลยนะคะ เขียนลงไป ตัวอย่างในหน้า131กับ132นักเรียนก็กรอกรายละเอียดลงไปเขียนเหมือนเลยค่ะให้นักเรียนศึกษาใบถอนเงินจากนั้นตอบคำถามไปทีละข้อนักเรียนก็เขียนลงไป ถ้านักเรียนต้องการถอนเงินจำนวน500 บาทจากบัญชีธนาคารออมสิน แต่ทีนี้ จำนวนเงินนั้น ให้สมมุติเอาไม่จำเป็นต้อง500 บาทค่ะสมมุตินะคะเท่าไหร่ก็ได้ไปธนาคารไหนก็ได้เปลี่ยนตรงนั้นก็ได้นะคะแล้วเราก็ตอบคำถามข้อ 3.1 จนถึง 3.8 เขียนรายละเอียดให้ชัดเจนให้ถูกต้องเหมือนที่ได้เรียนไปกับ คุณครูพร้อมกันเดี๋ยวนี้นะคะ เข้าใจหรือยังคะ สำคัญมากกรอกตัวเลขให้ชัดเจนรายละเอียดมิฉะนั้นแล้ว ธนาคารก็จะไม่อนุมัติเงินที่เราต้องการถอนใช่ไหมคะ เขียนให้ชัดเจนดูละเอียดถี่ถ้วนเลยรอบคอบเลย แล้วใบถอนเงินนั้นลายมือชื่อมอบ ฉันทะเนี่ยไม่ต้องเขียน ผู้รับมอบฉันทะก็ไม่ต้องเขียนเขียนเฉพาะเจ้าของบัญชีกับผู้รับเงินเพราะเราไปด้วยตนเองใช่ไหมคะ เขียนและส่งคุณครูในวันเปิดเรียนนะคะพบกันนะคะในวันเปิดเรียนเขียนลงไปให้เรียบร้อยวันที่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ